สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจวันนี้พามา อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ รถไฟ รางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับพามา ชมการทำงาน ของ survey นะครับของช่างสำรวจ นะครับวันนี้พามา ที่อำเภองาวนะครับลำปาง นะครับ นะครับพาเพื่อนๆมาดูนะครับแฟนเพจ ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ชอบใจ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆ นี่คือการทำงานนะครับ เราต้องมาเช็ค เช็คการทำงานนะครับ เราก็ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ
ว่าจงลงในกลุ่มไปเด้อ
วิวทิวทัศน์นะครับ
ส่วนตัวแล้วไปผลกับงานน่ะนะ
นี่นะครับรถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ นะครับ วันนี้ก็มาให้ ตำแหน่งเข็มนะครับเรามาเช็ค ประมาณนี้นะครับเพื่อน ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่คอมเมนต์ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ นะครับหวังว่า ช่องเราจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ